Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ BloodStrike ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม BloodStrike บนเว็บ ซื้อแพ็กเกจที่ร่วมรายการ รับเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสุ่มอ่าอาวุธนะครับ กาชานะครับ ของไอไอขวานนะ ขวานยักษ์นะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ตอนนี้มีอยู่หมื่นทองนะครับ สวยนะ น่าจะหนักไปหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเราจะได้ทั้งหมด กี่ทอง เอ้ยไม่ใช่ เราจะเสียทั้งหมดกี่ทองนะครับ มันเท่ดีนะ มีให้ลองใส่ไหมนี่ดูดิ แต่เบลเลอร์เลย นี่ ยู เอ บี เหรอ ไม่มีเอฟเฟกต์ด้วย อ๋อ ปืนนี้ก็มีเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเราจะได้ไหม คิดว่าตีไปประมาณ สองพัน ทองพอ ไป ลุย อันนี้มันไม่ต้องอัปเกรดใช่ไหม อ๋อ ปลดล็อกหกฟิลเตอร์ เอ่อ หกฟิวเจอร์พิเศษทันทีเนาะ ทั้งหมด สองพัน ทองก็ตกประมาณ อ่า แปดรอบ สูตรเราก็คือกดยิกๆนะครับ เพื่อที่เราจะได้ ไม่ได้ อุ้ย ธนูมา แล้วเดี๋ยวผมลดเสียงเพลงก่อน เพราะว่ามันเสียงดังไปนะครับ แล้ว แล้วว่าแต่เสียงมันอยู่ตรงไหนเนี่ย ความไว พื้นฐานใช่ไหม ไม่ใช่อะ วิธีการเล่น เสียง อันนี้คืออะไรอ่ะ ความไว อ๋อนี่เสียง ประมาณนี้พอ ไม่ต้องเยอะหรอก อ่ะ มา อยู่ไหนละกาชาเรา หนึ่งรอบนะ ต่อไปรอบที่สองนะครับ อืม มา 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 สีทอง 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 สี สีทอง เฮ้ย ไม่มีแสง เฮ้ย โอ้โห ฟ้า ขอสีทองหน่อยได้ไหมอ่ะ สีทองได้ไหม จะได้หรือเปล่า โอ้โห ฟ้ามาแต่ไกล นี่รอบที่สี่แล้วนะครับ อันนี้คือรอบที่สี่นะ ทองปะ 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 โอ้โห ฟ้า อ้าว ฝนตกเหรอ ฝนตกอีกแล้ว ทั้งหมด อ่า สี่รอบละ เราไปอีกสี่รอบที่เราตั้งไว้ ยังไม่ออก เล็กสะ โอ้โห สีฟ้ามาแบบนี้ ท้อง เฮ้ย สองพันทองแล้วเนี่ย ยังไม่ออกอีกเหรอ จะออกกี่ทองกันแน่ เออ มันมีอะไรบ้างนะ เอ๊ะ ตัวนี้ก็เท่นะ <laughs> หาอะไรสุ่มเล่นก่อน แล้วก็เก้า เอาตัวมาดี เอาตัวมา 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 ตัวมา ตัวมา ไม่อยากเหมาตู้ โอ้โห ตัวให้หน่อย โอ้โห สุดท้ายก็ต้องเหมาฮะ ดูอันนี้ดิ ใช่มีแต่เหมาวะเนี่ย โอเค ได้มาละ ไหนลองดิ สักรอบดิ เออ เราต้องสุ่มแบบไม่มอง โหนี่สี่ร้อยเหรอ สู้อันนี้ก็ไม่ได้ เอ้า เฮ้ย มาเว้ย <laughs> ได้ละ หมดเท่าไหร่วะ สองพัน สองพันสองร้อยห้าสิบ เหลืออะไรที่เรายังไม่ได้ ได้แล้ว ได้แล้ว เอาดิจินเหรอ ไหนลองดิ มาเถอะมา เออ นั่นแหละ Origin เอา Origin มาให้หน่อย โอ้โห โอ้โห Origin Origin มาแล้ว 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 Origin ฮ่อฮ่อแค่นี้เองเหรอ ไม่ค่อยเจ๋งเลยอ่ะ ไหนลอง zero ดิ ยังไม่ได้เหมือนกัน จะได้ปะผมว่าซี zero ไม่น่าได้นะ เอาได้ท่ามาแทน อ้าว ได้เว้ย <laughs> มา หมดละ ถ้าไม่ได้ก็คือหมดแล้วไง เอ้า เฮ้ย เอาได้มาหมดเลยเฉย ปึ๊บปึ๊บ มีละ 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 มา <laughs> สุ่มให้หมด ไหนๆก็จะหมดละ แต่ไม่มีตังค์อัพนะ เฮ้ย แป๊บนึง เดี๋ยว คิดว่าเราน่าจะไปอัพสักหน่อยนะอ๋อ อันนี้คือเรายังไม่มี เอ้า แล้ว skin ที่ผมได้เมื่อกี้ไปไหนอะ มันเป็น เอ เค ไม่ใช่เหรอ อ๋อ อันนี้ผมไม่ได้ ผมไม่ได้นี่หว่า Origin นี่หว่า รูปรัก รูปลับ ประกาศสังหาร ได้แค่นี้ ได้แค่ประกาศไปก่อน ตัวเรามีแล้ว คิดว่าได้ไหม คิดว่าได้ไหม เออ นั่นแหละ สวยเลย ไม่ได้สักอย่าง คุ้มไหม <laughs> ดูตัวดิ ได้ซีโร่มา ทุกคนคิดว่าคุ้มไหม หมื่น หมื่นเพชร หมื่นเพชรได้ของประมาณเนี้ย ตัวนี้ปะ ตัวนี้ นี่ อย่างเอา เท่จัด ประหลัดบอก มี skin อะไรบ้างเนี่ย อ๋อ ขวานขวาน อ่า อาวุธประชิด อย่างเจ๋งครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะที่สุ่มไป หมื่นเพชร ทุกคนคิดว่าคุ้มไหม คอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ พูดคุยกัน ใครอยากเติมก็ร้านใต้คลิปเลยนะครับผม อื้อหือ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ คือเขามีโปรโมชั่นแบบบ่อยมากนะครับ ร้านนี้ เอ่อ เมื่อกี้ผมสุ่มได้อะไรมาบ้างเนี่ย แป๊บนึงด่วน มีตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ปืนหนึ่ง ปืนหนึ่ง อันนี้สอง โอเค ประมาณนี้แหละ โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอตัวละครับ สวัสดีครับ